B5 นะครับ สวัสดีม.1/14 อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เราจะมาจบ เรื่องการใช้ do does เนาะการใช้ do หรือ does เนี่ยในประโยคคำถามใน present simple เนาะก็จะเป็นการถามแบบตอบ yes ตอบ no นะครับ การใช้ do การใช้ does เนี่ยเรียนกันไปแล้วน่าจะแม่นในระดับหนึ่งเนาะ do เนี่ยอาจจะใช้กับ I you we they อย่างเช่น do you know do you like do you play football อะไรอย่างเนี้ย แต่ does เนี่ยก็จะใช้กับประธานที่เป็น he she it หรือถ้าเป็นประธานคนเดียวอาจจะเป็น does your friend แบบ your friend ไม่เติม s อะไรแบบนี้เนาะอันนี้จบไปแล้วใช่ไหมลองเช็คดูนะครับ B5 ใครยังไม่ได้จดมั้ง ถ้าไม่ได้จดก็สามารถแคป หน้านี้ไว้ได้เช่นกันเนาะอ่ะเรามาทำงานในวันนี้กันเลยดีกว่า เป็นการเติม do เติม does นะครับ เติม do เติม does ให้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวตอบคำถามด้วยจะตอบ yes ตอบ no เดี๋ยวเรามาช่วยกันดีกว่าเนาะอ่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง วันนี้มีแค่นี้แหละครับงาน ข้อที่หนึ่งเนาะเห็นไหมว่ามีคำว่า you play football มันถึงใช้คำว่า do ไง do you play football คุณเล่นฟุตบอลหรือเปล่าอ่ะ ลองทำข้อหนึ่งดูนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมันตอบ yes I do แล้วเพราะว่า มันเป็นการ ตอบว่า yes เนาะแต่ถ้าตอบ no จะตอบว่าอะไรครับอ่ะเขียนลงไปเลย no I อะไรครับ don't แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยววันนี้จะตอบทั้ง yes ทั้ง no ทุกข้อเลยเนาะให้รู้เลยว่าตอบ yes ตอบยังไง ตอบ no ตอบยังไงนะครับ โอเค ครับพลกิจเป็นไงครับพลกิจยกมือ ไม่มีอะไรยกมือเฉยๆนะครับ อาจจะบอกว่า อ๋อทำแล้ว B5 อะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับ โอ้โหวันนี้ก็มากันถึง 30 คนเลยเนาะ เดี๋ยววันจันทร์ขอเยอะๆ อีกแบบนี้อีกสักวันนะครับ เดี๋ยววันจันทร์จะพาขึ้นเรื่องใหม่เนาะ ปกติวันพุธนี่จะเข้าเรียนกันไม่ค่อยเยอะนะ แต่ พอมันสลับวันเรียนนี่เข้ากันเยอะ ดีมากๆเลยนะครับ วันจันทร์อย่าลืมเข้าเรียนนะ วันจันทร์ขึ้นเรื่องใหม่เนาะ โอเค ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเห็นไหมว่าทำไมถึงใช้ does อะไรครับ มีเสียงตึ้งขึ้นมา จด ใช่ครับ จดตามเลยครับ อันนี้ มีประมาณ5ข้อ ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับเดี๋ยวขอเส้นเอาไว้ขีดเส้นใต้เส้นหนึ่ง โอเค ข้อที่2เห็นไหมว่าทำไมถึงใช้ does เพราะเป็น your mom ที่แปลว่า คุณแม่ของคุณ work แปลว่าทำงาน Does your mom work จึงแปลว่า คุณแม่ของคุณทำงานหรือเปล่า ทีนี้ถ้าจะตอบว่าใช่ใช่แม่ของฉันทำงาน เราจะต้องตอบว่าอะไร ตอบ yes แน่นอน yes ทีนี้คุณแม่เป็นผู้หญิงใช้สรรพนามคำไหนแทนดี
ชีครับ
Yes she แล้วก็ขึ้นต้นด้วย does เนาะก็เป็น yes she does แล้วก็ถ้าตอบอย่าลืมจุด full stop นะ ถ้าตอบ no ล่ะ สมมุติคุณแม่ไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็น no she doesn't เนาะถ้าเป็น not เอ้ย ถ้าเป็น no ต้องมี not มาบวกเป็น doesn't ด้วย แบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ข้อที่3ฮะ ใครยกมือ <laughs> ข้อที่3ครับ your friend your friend your friend เนี่ยจะใช้ do หรือใช้ does ต้องดูว่า your friend เนี่ยมีกี่คนนะครับเดี๋ยวลองขีดเส้นใต้ดูซิ ถ้าเพื่อนคนเดียวมันจะไม่เติม s ถ้าเพื่อนหลายคนมันจะเป็น friend ที่เติม s นะครับ ตอนนี้มั่นใจมากเลยว่าถ้าเรื่องนี้ไปออกข้อสอบในห้องเราต้องแบบว่าทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่3ตอบมาหน่อยได้ไหมว่า your friend เนี่ยในข้อ3เนี่ยมีกี่คน
ครับ
อะไรนะครับ
สามครับ
3คนเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย ถ้า3คนมันต้องเติม s สิทีนี้มันเป็น your friend ที่ไม่เติม s ก็เลยเป็น your friend คนเดียว
คนเดียว
เป็นคนเดียว คนเดียวใช้ do หรือใช้ does
ดาร์ทครับ
ดาร์
does ถูกต้องโอ้ถูกต้องเลยนะฮะ Does your friend go jogging เฮ้ย go jogging ไม่ใช่ jogging เอาใหม่ Does your friend go jogging นะครับ เพื่อนของคุณเนี่ยไปวิ่ง jogging หรือเปล่านะครับ
ผิดเลยอ่ะ
ทีนี้เราอยากจะให้เพื่อนเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดี
เอาผู้ชายก็ได้ครับ
ผู้ชายเนาะจะได้เหมือนไม่เหมือนกับข้อ2เนาะถ้าเป็นผู้ชายตอบ yes ก็ตอบว่า yes he does อ้าวใช่เขาไปวิ่ง jogging เนาะถ้าตอบ no ก็ตอบว่า no he doesn't นะครับ ข้อ3เนี่ยใครอยากให้เพื่อนเป็นผู้หญิงก็ได้เช่นกันนะครับ
ไม่วิ่งต้อง
ก็ใช้ she แทนไปเลยนะครับ
บอ
ต่อไปข้อที่4กับข้อที่5เนี่ยเหมือนกันเลย ตรงที่ประธานเป็น you นะครับ เหมือนตัวอย่างเลยเนาะ you อยู่ในเซต I U V D อย่างแน่นอนนะครับ ดูข้อที่1เป็นตัวอย่างเลยนะครับ ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ประธานเหมือนกันนะครับ คือ you เนาะ อย่าลืมว่าโจทย์มันถาม you มาเวลาตอบต้องตอบเป็น I นะครับ ข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 ตอบรวบมาเลยได้ไหมว่า จะใช้ do หรือใช้ does กันแน่ครับ
ใช้ดูครับ
ใช้ do เนาะเป็น do you เนาะเป็น do you know do you live do you swim เนาะ ก็จะไม่มี does you เนาะเป็น do you ให้หมดเลยเนาะ น่าจะเรียนมาจนแม่นกันแล้วนะครับ ข้อที่ 4 do you live in a flat คุณอาศัยอยู่ในแฟลตหรือเปล่า อันนี้ตอบเองได้ไหม อันนี้จะตอบ yes หรือตอบ no ก็แล้วแต่เราเลยเนาะ จะตอบ yes I do ใช่ ฉันอาศัยอยู่ในแฟลตก็ได้ หรือตอบ no I don't โอ้ไม่ได้อาศัยอยู่ในแฟลตเนาะอาศัยอยู่ที่บ้านพักอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ไหนลองตอบ yes ดูดิ ตอบ yes ก็ yes I do เนาะ ถ้า no ก็ no I don't อันนี้เลือกตอบได้เลยนะครับ ข้อที่ 5ทำเองนะครับ ส่วนข้อที่ 6 เนี่ย ให้ดูข้อที่ 2 เป็นตัวอย่าง ข้อที่ 2 เป็น your mom คุณแม่ของคุณทำงานหรือเปล่า ข้อที่ 6 นะครับ เป็น your dad คุณพ่อมีกี่คนเนาะ คล้ายๆกับข้อ 2 เลย แต่ข้อ 6 เนี่ยเอาจาก your mom มาเปลี่ยนเป็น your dad จากคุณแม่มาเปลี่ยนเป็นคุณพ่อนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด your dad get up early คุณพ่อของคุณเนี่ยตื่นเช้าหรือเปล่านะครับ ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 นะครับ สามารถพิมพ์คำตอบมาแชร์กันได้เลยว่าตอบ do หรือตอบ does แล้วก็คำตอบเนี่ยลองพิมพ์มาได้ด้วยว่าตอบ yes หรือตอบ no กันนะครับ ข้อ 5 กับข้อ 6 นะฮะ ข้อที่ 5 แปลได้หรือเปล่า swim แปลว่าว่ายน้ำนะครับ well แปลว่าดี แปลว่าเก่ง ก็จะประมาณว่าคุณว่ายน้ำเก่งหรือเปล่านะฮะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 your dad คุณพ่อของคุณ get up ตื่นนอน early เนี่ยแปลว่าก่อนเวลา หรือถ้าจะแปลอีกอย่างหนึ่งแปลว่าเช้านะครับ ข้อที่ 6 ก็จะแปลว่า คุณพ่อของคุณตื่นเช้าหรือเปล่านะครับ โอ้โห วันนี้มากันถึง 31 คนเลยนะครับสำหรับ1/14วันนี้ถือว่า มาเยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์นะครับ อย่าลืมวันจันทร์เรามีนัดกันคาบแรกเนาะ พร้อมกับห้อง 10 เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันเป็นเรื่อง who what where when why question word ต่างๆ วันนี้ถือว่ามาจบเรื่อง do does กันเนาะเรียนกันมาประมาณ 2 คาบคาบนี้เป็นคาบที่ 3 นะครับ ข้อที่ 5 นะฮะ ข้อที่ 5 ก็เหมือนข้อ 4 นั่นแหละเป็น you ถามถึงคุณนั่นแหละ คุณ ว่ายน้ำเก่งหรือเปล่าเนาะ ให้เวลาประมาณ 3 นาที เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ วันนี้ จะได้เหลือเวลา ไปเรียนคาบอื่นเยอะๆเลยนะครับ วันนี้ กับงานประมาณ 5-6 ข้อเองนะฮะ ดีมากๆเลย ก็ ข้อสอบมาใช้เลือกดูเลือกใช้ do ใช้ does ให้ถูกต้องนะครับ อีกประมาณ 2 นาทีนะครับ ทำกันได้หรือเปล่า ข้อไหนสงสัยก็ถามได้เช่นกันว่าข้อนี้ใช้ do หรือใช้ does กันแน่นะครับ โอ้โห ตอนนี้เงียบกันเลยทีเดียว
เสร็จแล้วครับ
เก่งมาก เก่งมาก เสร็จแล้วมาเฉลยข้อที่ 5 หน่อยครับ ข้อที่ 5 ใช้ do หรือใช้ does ครับ
Do ครับ
ใช้ do เนาะ เหมือนข้อ 4 แล้วก็เหมือนตัวอย่างข้อ 1 ที่เป็นตัวอย่างเลยเนาะ do you เนาะ ที่เราคุ้นเคยกัน ข้อที่ 5 เนี่ย เราตอบ yes หรือตอบ no กันครับ ว่ายน้ำเก่งหรือเปล่า ฮะ
หนูตอบ No ครับ
ตอบ no เนาะ แต่เราว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเหรอ โอ้โห งั้นต้องตอบ no I don't นะครับ แล้วก็ไปฝึกว่ายน้ำด้วยเนาะ
ไม่เป็นครับผมจมน้ำครับ
ไปฝึกว่ายน้ำด้วยนะครับ จะได้ว่ายน้ำเป็นนะครับ อันนี้เพื่อนตอบ no I don't มานะครับ ส่วนข้อ 5 เนี่ย ใครที่ว่ายน้ำเป็นเคยเรียนว่ายน้ำก็ตอบ yes I do ได้เช่นกันนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ทำกันเสร็จหรือยัง ข้อที่ 6 ตอบ do หรือ does ครับ
Does ครับ
does เนาะ เพราะว่าคุณพ่อของคุณเนี่ยมีคนเดียวเนาะ ก็เลยใช้ does คุณพ่อของคุณตื่นเช้าหรือเปล่า ตอบ yes หรือตอบ no กันครับ
ตอบ Yes ครับ
ตอบ yes yes อะไรครับ yes he หรือ yes she
Yes he does.
พอคุณพ่อเป็นผู้ชายก็เลยเป็น yes he does นะครับ จบแล้วสำหรับงานในวันนี้นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ทำกันได้หรือเปล่าเนาะ ข้อสอบก็อาจจะมาประมาณนี้ อาจจะเป็น ให้เราเลือกตอบ do ตอบ does ให้ได้อย่างถูกต้องนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวอยู่อีกสักประมาณ2นาที อันตอนนี้ก็อนุญาตให้ใครทำเสร็จแล้วนะครับ สามารถ กดออกไป <laughs> ส่งงานได้เลยนะครูเช็คกดปุ่มเช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเพื่อนสมาชิกใหม่เพิ่งเข้ามาด้วยครับ สวัสดีนะครับ ก็สามารถแคปงานนี้ไว้ดูได้นะครับ นั่นเองก็เกตกัญญาออกไปแล้วนะครับแต่ก็ไปส่งงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ โอ้เด็กน้อยเยอะนะที่บ้าน
แน่นอนครูแน่นอนเด็กน้อยเยอะมากเลย
นพคุณเพิ่งมาเนี่ยแคปหน้าจอนี้ไว้เลย แล้วก็สามารถไปทำงานตามได้นะครับ
โอเคครับ
ครับผม